พอหลังจากกินก้อยเสร็จกะ กะกะบ่มีอิหยังผิดปกติครับกับปกติบากะยามมื้อคืนกะหลังจากลูกเบิดฉากกะพาลูกไปเตรียมตัวขึ้นเครื่อง เตรียมตัวขึ้นเครื่องบัดนี้ เตรียมตัวขึ้นเครื่องบัดนี้ ยามมื้อเช้าก็เลยลุกเข้าห้องน้ำลุกเข้าห้องน้ำปกติก็เลยถ่าย ถ่ายปกอ่ากะถ่ายปกติยามมื้อเช้าถ่ายปกติบัดนี้พอถ่ายถ่ายก่อนก่อนแรกออกแล้ว ถ่ายปกติก่อนแรกแล้วปุ๊บบัดนี้ก็ก็บ่ได้สังเกต บ่ได้สังเกตบัดนี้ก็เลยไปฮอดสนามบิน ฮอดสนามบินก็เลยไปถ่ายอีกถ่ายอีกก็เลยตกใจบัดนี้ว่าเอ้าเลือดคือสดแท้ เลือดแดงคือจังงั้นบัดนี้ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเฮาเจ้าของกินก้อยแต่มื้อคืนนี้เนาะว่าซั่น กินก้อยแต่มื้อคืนนี้ บัดนี้ก็ลืมเบิ่งว่ามันมีเศษอาหารบ่แต่ว่าบ่มีกินบ่มีกินอึพี่น้องบ่มีกิน บ่มีกินอึ ไม่ได้กินข้าวเลือดพ่อก็พ่อก็ยังคิดว่าเออคือเจ้าของกินก้อยเนาะเลือดมันออกบ่ทันเบิดคือเลือดแต่ว่าผิดสังเกตว่าเลือดทำไมมันสดจังนะแม่คือคือเชือดไว้ไหมนี่ล่ะ บัดนี้ก็จากนั้นมา มันนึกจากไหลก็ไหลแต่คือคันท้องคันท้องคันท้องร่วงมันก็สิมีอาการบิดการปวดเนาะพี่น้องแต่พอบ่มีอาการบิดบ่มีการปวดทั้งนั้นมันอยากไหลคันแม่นผู้หญิงก็สิแม่นว่าคือคือรอบเดือนเนี่ยคืออยากไหลยามใดมันก็ไหลไหลลื่นๆๆๆๆออกมาโดยที่ว่าเฮาอั้นก็บ่อยู่จังซี้ อั้นก็บ่อยู่ไหลออกมา ได้เอากระดาษทิชชู่รองไว้บัดนี้ครับ มาฮอดกรุงเทพก็ถ่ายอีก เข้าไปบ้านก็ถ่ายอีกมัน บ่เลย เอ้า คำว่าถ่ายบ่แม่นถ่ายอึเด้พี่น้องคือคือคือไปนั่งเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันมันสิออกก็ไปนั่งนั่งให้มันออก นั่งออกเพิ่นก็ออกมาก็มีแต่เลือดกับไอ้กับลิ่มเลือด พ่อก็ยังคิดว่ามันสิบ่เป็นหยังหลาย บัดนี้ก็เลยขับรถได้ไปเมื่อวานนี้ดีว่าไปกับลูกอ้อ ขับรถไปถ่ายอยู่พูนทาง ทางอ่าเขาเอิ้นหยังล่ะทางออกไป พุ่นละทาง อ่า ออกไปทางเดือเมื่อวานเนี่ย สิไปทางนครเออบ่แม่น เอิ้นอีหยังนะเขตหยังเนาะบางบัวทองพุ่นล่ะครับปากเกร็ดบางบัวทองพุ่นล่ะไปทางพุ่น พอไปฮอดบัดนี้อีกสี่กิโล ปั๊มน้ำมันพ่อก็เลยแวะเข้าพอลุกขึ้นย่างก็สิไปเข้าห้องน้ำเท่าละ มันไหลลาดกางเกงลงมาเลยลาดไหลลาดกางเกงลงมาเลยแบบคือแบบว่า เหมือนคนเหี่ยวแตกขี้ขี้เหี่ยวแตกกันละ พ่อก็เลยเข้าห้องน้ำพอเข้าห้องน้ำก็เลยถอดกางเกง ถอดกางเกงว่าสินั่งมันนั่งบ่ทันมันเนี่ยมันพุ่งออกเลยบ่เนี่ย พุ่งออกมาพ่อก็เลยมาสังเกตเบิ่งพ่อก็เลยยืนเบิ่งเลยสังเกตเบิ่งเอ้า บ่แม่นขี้ คือเป็นลิ่มเลือดลิ่มเลือดล้วนๆ เพราะว่าที่ส่งไปพี่น้องเบิ่งในบ้านอยู่ห้องยานพี่น้องกินข้าวบ่แซ่บ คือกับแม่นใส่ถ้วยแล้วก็ได้ใส่ถ้วยได้ติด ลิ่มเลือดน่ะ แบบ ลิ่มเลือดทั้งนั้นแหละลิ่มเลือดสดๆเลยพี่น้องกับเลือดเต็มน้องเพื่อนอยู่ กับแม่นผู้ลังกับแม่นอยู่ห้องน้ำผู้หญิงคนก็สิว่าแท้งลูกล่ะคือ วันนี้ ก็เลยส่งภาพให้น้องบี น้องบีก็เลยบอกว่าโอ้ยพ่อเสียเลือดลูกน้องบีก็เลยถามว่าเป็นย่ำใดเป็นได้โดนไป น้องบีก็เลยไล่ไปหาหมอ พ่อก็เลยตัวลูกว่าเนี่ย <laughs> ตัวลูกว่าสิไป วันนี้มันอีกสี่กิโลพอดีฮอดกองท้ายก็เลยบ่อยากให้กองท้ายเขาเจ้าเสีย เขาเออจะเสียหายเนาะเพราะว่าดาราก็จะมาเบิดแล้วแล้วก็มันก็มีซีนพ่อ คือคือ ศัตรูนั่นคันคันแม่นพ่อบ่ไปว่านี่ เขาเจ้าก็ต้องกลับมาท้ายหมองหันไม้จังซี่นะ พ่อก็เลยดันทุลังไปท้ายไปก็เลยไปนั่งพักเหนื่อยอยู่กินน้ำเกลือพักเหนื่อยอยู่หันก็ไปท้ายอีกบัดนี้ แต่ว่าตรงนั้นริมเลือดบ่หลายตรงนั้นก็สิเป็นริมเลือดปล่อยๆที่อ่า พี่ก็ปล่อยที่ที่มันเหลืออยู่ ครับบัดนี้ก็ ก็เลยหลังจากหลังจากท้ายอยู่หันเสร็จก็ก็เริ่มเริ่มเบาแล้วบัดนี้แต่ว่าเลือดในโตเริ่มเริ่มสิเบิดแล้ว ซุ่มซุ่มมา ดูแลอยู่กล่องก็เลยว่า พ่อหน้าซีดพ่อหน้าเหลืองพ่อไหวบ่ท่านก็เลยว่าไหว <laughs> ซั่นดอก ก็เลยไหวก็เลยดันทุลังท้าย จนว่าได้สองซีนจนจนแล้วพุ่นละแต่ว่าก็เลยมาสังเกตเจ้าของว่าตอนตอนมันสิมีบทพ่อแบบโมโหแบบ แบบโมโหนะคือเวโมโหมันต้องใช้อารมณ์อีหลีมันต้องโมโมบ่เป็นโมโหแต่เสียงซื่อมันดอกมันต้องเอาออกมาจากข้างใน พ่อพ่อพ่อบทโมโหน่ะมันเป็นแบบ แบบ คือพี่น้องนึกออกว่าเลือดมันบ่สูบน่ะแหมเลือดมันบ่สูบฉีดน่ะแหม มันเบิดเลือดแหมคือสิคือสิล้มนี่ล่ะ พ่อก็เลยพ่อก็เลยได้เผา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 อารมณ์เจ้าของลงมา เผาอารมณ์เจ้าของลงมาพอดีมันก็อยู่ประมาณ สามสี่ เทคนี่ล่ะ เกือบมันเป็นล้มลมหมู่บ้านก็ได้พ่อ พระเจ้าก็สังเกตพ่ออยู่กันพ่อก็บอกเพิ่นก็บอกว่าบ่ไหวก็ให้พ่อให้พ่อออกเลยเด้อว่าพ่อบอกเลยเด้อว่ามัน เลยดันทุลังจนว่าแล้วสิ้น พอแล้วปุ๊บ ก็เลย พากันกลับกลับมาก็เลยมาแวะเข้าโรงพยาบาลอ่าวิภารามวิภารามพัฒนาการ วิภารามพัฒนาการบัดนี้ก็ เข้าไปก็เขาเจ้าก็ส่งโตขึ้นห้องเอ่อ เอ่อเอ็กซเรย์ปอดเอ็กซเรย์ปอดตรวจเลือดตรวจความดันวัดความดันตรวจคลื่นหัวใจ ตรวจสภาพร่างกายทุกอย่างเลยขึ้น ขึ้นห้อง ขึ้นห้องก็ประมาณ ก็บ่ทันมีหยัง ก็บ่มีหยังก็เพียงแต่ว่าสังเกตว่าเจ้าของ ยังมีถ่ายบ่ ก็ก็ยังมีแบบแบบแบบน้อยๆแบบปล่อยๆคือเวลามันอยากออกเราก็ไปดักให้มันออกจังซี่นะพี่น้อง วันนี้ยามมื้อเช้าหมอเพิ่นก็เลย อ่า มาเสนอแผนการรักษาให้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเอาจั่งใด ก็เลยว่าได้มาแล้วจั่งใดก็อยากส่องกล้องให้มาแล้ว
ครับตอนนี้หลวงไอ้บาโช
เพิ่นก็เลยยาเคลียร์ลำไส้มากิน
นะครับก็เปิดทำการแล้ว นะครับก็ แต่ท่านจะไปร้องเอ่ยว่าโชค
มากินกับสามเหยือก
นะครับเดินผ่านกองอำนวยการของเราก็บูชาธูปเทียนทอง
สามเหยือก กินตั้งแต่เช้าจนฮอดเที่ยง แต่ปานนั้นก็ล้างลำไส้พอสะอาดอยู่
นะครับกับทางวัดของเรา นะครับ
บ่ายประมาณบ่ายสามเมื่อวานนี่จะได้เข้าไปได้ไปส่องกล้อง
ตามกำลังศรัทธา นะครับสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทแล้วแต่ศรัทธาของท่าน
ส่องกล้องเขาเจ้าก็เลยส่องหาจุดที่เลือดออกไม่เจอบ่เนี่ย
นะครับเมื่อได้รับทองรับดอกไม้รับธูปเทียนแล้วก็
จุดที่เลือดออกบ่พอ เขาเจ้าก็เลยให้ผลว่า
ไปปิดทององค์รูปเหมือนพ่อครูอุดมธรรมคุณนะครับหรือหลวงปู่สมสดของเรานะครับด้านบนดกด้านบนนะครับ
อ่า พ่อมาช้า พ่อมาช้าเพราะว่ามันอาจจะสมานหรืออะไรแล้ว ว่า ลำไส้พ่อมันเลยกลายเป็นว่าลำเป็นคล้ายๆถนนลูกรังว่าซั่นว่าเป็นหลุมหลาย หลุมหลายแล้วก็สิเวลากินหยังเข้าไปมันก็สิมีนั่นมีนี่ไปอุดอยู่หลุมเขาเจ้าก็เลยว่าแต่ว่าก็ดีใจตรงที่ว่าไม่มีความเสี่ยงเป็นมะเร็งนี่แหละอันเขาเจ้าบอกตรงนี้ก็เลยดีใจเดซิดวงกับบ่แมน ครับ แต่ว่าเขาเจ้าก็ยังหาจุดบ่พอแต่ว่าเขาเจ้าก็นัดอีกวันที่แปดนัดให้ไปให้ไปเบิ่งอาการเที่ยนึง ก็เลยถามว่าเกี่ยวกับอาหารการกินบ่เพิ่นว่าไม่เกี่ยวกับอาหารการกิน แต่พ่อต้องระวังอย่าให้ท้องผูกว่าซั่น
เอาสวัสดีครับคุณยาย
อย่าให้ท้องผูกพยายามถ่ายให้เป็นเวลา แล้วก็ถ่ายทุกวันประมาณนี้แหละบ่ให้อันบ่ให้ อันนี้เพิ่นย่านเพิ่นย่านเขาย่านอุจจาระแข็งประมาณนั้นล่ะ
เดินทางมาถึงแล้วก็มาบูชาธูปเทียนทองกับทางวัดของเราก่อนนะครับ
ก็ หลังจากนั้นก็ เลยสังเกตเจ้าของ
มาปิดทององค์รูปเหมือนพ่อครูดมธรรมคุณ
ว่าวินบ่ เวียนบ่
นะครับขอบุญบารมีของท่าน
แต่ว่ามื้อเช้านี่เพิ่นก็หมอก็บอกมื้อเช้าเพิ่นเอาเลือดไปตรวจอยู่เพิ่นก็ยังว่าเกล็ดเลือดต่ำอยู่
นะครับ ช่วยกันเด้อคณะกรรมการเนาะ
ครับเกล็ดเลือดต่ำอยู่
ด้านในนะครับกำลังฝั่งโน้นเลยเนาะขอพรองค์หลวงปู่เด้
เพิ่นก็ให้พยายามดูแลรักษาเจ้าของเอาประมาณนั้นแหละครับ ครับนี่คือที่มาที่ไปที่ได้เข้านอนโรงพยาบาลครับ
อ ขอรางวัลที่หนึ่งหรือว่าขออะไรก็ขอเอา
สวัสดีครับ
นะครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกความเป็นห่วงเป็นใยเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกความเป็นห่วงเป็นใยที่พี่น้องมีให้พ่อว่าจะเป็นในบ้านหรือทั้งโพสต์ทั้ง
โอ้สาธุสาธุอีกครอบครัวขาวรมของเรา
เฟซก็ตามสร้างแล้วครับขอบคุณหลายๆครับที่เป็นห่วงเป็นใยนะครับ
นะก็ได้มาทำบุญกับทางวัดของร่วมพัฒนาของเรา นะขอบุญกุศลหนุนนำเนาะให้ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญ
ที่แรกก็ ว่าสินอนพักอีกยักมือก็โอ้ย ก็เพิ่งคิดฮอดหน้าเวที
ทำกิจการงานใดก็
ก็เลยคิดว่าเอาเจ้าของมากก็บ่ได้เฮ็ดหยัง
ประสบความสำเร็จกันเด้อพี่นะ
หนักดอกก็แค่ว่าอ่าพบปะพี่น้องร้องเพลงแล้วก็นอนพักผ่อนแค่นั้นล่ะเพราะว่ามื้ออื่นเช้า
ฝั่งนี้ไม่ใช่สิบห้าแล้วแต่จะหยอดครับ
แม่ก็ดีพาลูกเข้ากองกองท้ายมื้ออื่นไปทางพุ่นละทางสามโคก ทางสามโคกนะครับมื้ออื่นแม่ไปทางสามโคก ครับมื้ออื่นแม่เอ่อพาลูกไปทางสามโคกมื้ออื่นนี่ก็สิถ่ายอยู่วัดสามโคกแล้วก็ สถานีตำรวจสามโคกก็จะประมาณนี้นะครับมื้ออื่น
บอกว่าหน้าฉีดแล้วไปหันหน้ามาหาผม
ที่แม่สิพาลูกไป ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ มื้อนี้ผู้ใดสิมาหาพ่อหาแม่หาลูกได้เนาะมื้อนี้ ครับ แม่ก็เลย แม่ก็เลยฝากลูกไว้ ทางพี่ ก็เลยพ่อก็เลย เลยไปฮับเอาพ่อ ฮับเอาพ่ออยู่พุ่นมาที่แรก เอาว่าจะเอารถมาอีกเมื่อบางทีได้กลับไปกลับมา
พูดไปพูดมาสามใบยี่สิบเหมือนกันเปล่าหรือเปล่า
อยู่บ่เศร้า เลยแม่ก็ได้ว่าแม่บ่เมื่อยแม่ก็เลยได้ตีรถไป ฮับเอาอยู่พุ่น ฮับเอาอยู่ไอ้ โรงพยาบาล ขอบคุณนะครับ ครับก็ดีใจตรงที่ว่าไม่มีความเสี่ยงเป็นมะเร็งไม่มีเนื้องอก ไม่มีเนื้อร้ายเนี่ยตรงที่สำบายใจนะครับ แต่เป็นว่าอาจจะเป็นเปาะเลือดเปาะกระเปาะที่มันติดอยู่ผนังลำไส้ประมาณนั่นแหละสิ่งที่เป็นหมอเป็นเดาว่า มันน่าจะเป็นตรงนั้นที่มันมีลิ่มเลือดอ่าได้เยอะขนาดนั้นที่แรกหมอเห็นมันก็ตกใจน้ำอยู่ มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอประมาณเนี่ย
ก็อย่าลืมนะครับ
เอา พ่อคันพ่อจะพี่น้องเบิ้งพ่อกับย่านพี่น้องกินข้าวบ่แซ่บ
สาธุสาธุคุณพี่โอ้ย ปิดทองแล้วหาอะไรกินแล้วเย็นนี้ก็อย่าลืมมาเที่ยวระเบียบวาทะศิลป์เด้อมาลองไก่พาโชคของเรา
มันคือ คือเลือดไก่เนี่ยพี่น้อง คือเลือดไก่เป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนนะ
นะครับเผื่อได้รางวัลใหญ่นะครับรางวัลใหญ่ของเรามีมากมายเลยวันนี้
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกความรักความห่วงใยนะครับ
อ้าวสวัสดีคุณพี่เจวี
นี่ก็จะเป็นหวัดดีครับ
นะ โอ้ ยสาธุสาธุเออ
นี่ก็จะเป็นหวัดดีครับ ไปมาสองคนเท่านี้ดิ
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะพี่นะ
ฮะ หาคนบ่ได้
เอาสามสิบล้านก็อย่าลืมวัดกองร่วมเด้อขอสักสองหมื่นแค่นั้นแหละก็พอแล้ว
<laughs> มันมันขายดีขายดีอยู่ว่าแต่ละมือนี่ โอ้ อืมอืมอืมมันขึ้นนี่อยู่ในนะแม่นบ่
เมื่อคืน
พี่น้องอันนี้คือผู้ให้การสนับสนุนกับระเบียบวาทศิลป์นะครับ น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำน้ำย่ำ มีเครื่องปรุงผัดมีโคราช เกี๊ยวบองกับมีนะครับผู้ใดมากมื้อนี้ครับอย่าลืมนะครับมาอุดหนุนแล้วก็ซื้อกลับบ้านนะครับน้ำยำนี่พี่น้องไปก็บ่ต้องไปเฮ็ดหยังหลาย เทลงแล้วก็ผสมกับเครื่องยำแล้วก็อร่อยแซ่บเลยพี่น้อง ครับน้ำปลาร้าแม่บุญล้ำนะครับฝากไว้กับพี่น้องเด้อซื้อติดบ้านติดเฮือนเด้อพี่น้อง ต้าวนอนยังไม่ตื่นครับ แม่ก็นอนให้แม่นอนพ่อขับรถมาให้แม่นอนเพราะว่า อ่าแม่เรายังพันได้นอน เลยให้แม่นอนพ่อกับพ่อไหวอยู่พ่อกับพุ่นละ ครับนี่ด้านหน้า ด้านหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวพอที่จะเก็บบัตรนี่
ฮะ
มืออื่นกับฟรีอีกมืออื่นกับฟรีมาอีกอยู่แล้ว
อ๋อ ไม่เป็นไรมืออื่นมืออื่นกับเป็นวงวงอย่างกับมืออื่น
มืออื่นอ่า